สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม รอบนี้เป็นในปิดตานะเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดเก่าไม่มากแต่ก็พอได้อยู่นะยุคของเขา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนสร้างนะครับแต่เดี๋ยว ผมจะให้ชมเนื้อหาดีกว่านะผมจะให้ชมเนื้อหาขององค์พระดีกว่านะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหาแบบใกล้ๆกันนะครับ นะ นี่ เริ่มจากด้านหน้าก่อน เนื้อเขาก็จะหยาบๆนะแต่ยังเปียกอยู่นะมันไม่แห้ง มันยังไม่แห้งจริงนะครับถ้าแห้งจริงเนี่ยมันจะแห้งแบบ หยาบๆเลยนะทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้แต่ก็ผิวอายุก็พอได้อยู่ครับ ผิวก็เป็นจ้ำๆนะเนื้อแบบจ้ำๆนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ อย่างโซนนี้นะโซนแขนนะครับ นี่แล้วก็ข้างในนี่เห็นไหมครับ ข้างในเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ชมนะ สักครู่ครับ นะโซน ไอ้เนี่ยโซนเนี้ย นะ เนี่ยนะครับ นี่ แดงเป็นปื้นเลยนะ เนื้อแบบช้ำๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ขึ้นแบบคราบแบบเขียวแต่เขียวแบบเกาะแน่นนะครับ มันไม่ได้เหมือนเนื้อสำริดแบบ ที่มันไม่ได้เก่าจริงอะที่เขาแต่งขึ้นมาอันนั้นมันจะอยู่บนผิวนะแต่ส่วนนี้คือมันจะเกิดจาก แน่นแบบเกิดข้างในครับมันเหมือนมันเกิดขึ้นข้างในมานะครับแบบเกาะแน่นเลยนะเนี่ยโซนนี้บริเวณนี้นะครับ นี่ส่วนข้างบน รอยตะไบ เทช่อนะครับ เทแบบเป็นช่อนะ ส่วนนี้ใต้ฐาน ประกบเทประกบด้วย นี่ ร่องรอยของการเทประกบนะครับนี่ก็จะเป็นร่องรอย นี่เป็น ขี้เบ้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ของผิวพระหล่อนะครับ ด้านหลังนี่ ผิวเขายังเปียกนะยังไม่ค่อยแห้งสนิทจริงนะแต่ว่า มันก็ด้วยหลายเหตุปัจจัยครับ เนื้อพระที่มันไม่ได้แห้งแบบ อันนี้จริงๆนะที่แบบแห้งแบบแห้ง นี่เป็นไอ้สนิมที่เกิดจากข้างในนี่นะ นี่ แบบนี้นะ ตรงผมชี้นี่นะครับเนี่ยเห็นไหม แดงเป็นปื้ดเลยนะครับนี่ ส่วนนี้ก็มีนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นรอยประกบนะครับ ร่องรอยของการเทประกบนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยๆให้ชม นะครับนี่อันนี้คือเป็นผิวของเนื้อสำริด เนื้อสำริดนะครับของเป็นพระปิดตานะ ปิดตายันยุ่งนะ นี่ เขาจะปั้นหุ่นเทียนนะครับเขาจะปั้นเป็นหุ่นเทียนแล้วก็ เอายันมาติดทีหลัง แต่นี้เป็นหล่อประกบน่าจะ ยุคก็น่าจะประมาณสักปี1 กว่า 2 กว่านะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ปั้นเป็นองค์แต่ว่าเขาปั้นเป็นองค์เสร็จแล้วเขาก็มาประกบพิมพ์ครับ แล้วเขาก็ถอดพิมพ์เป็นหุ่นเทียนเป็นแล้วก็เสียบเป็นช่อเป็นช่อ นะครับถ้าใครเคยเห็นพระที่ติดช่อที่ยังไม่ได้ตัดก้านนะครับแบบนั้นแหละ นี่ เทเข้าด้านหัวนะ ชนวนจะเทเข้าด้านนี้ จะตั้งแบบนี้นะครับ จะตั้งแบบนี้แล้วก็ก้านชนวนเขาก็จะเสียบแบบนี้เข้าตรงหัวขององค์พระ นี่นะ เนื้อแบบหยาบๆเลยนะครับ เนื้อแบบหยาบเลยนะ เนื้อหยาบ ชัดเจน ผิวอมเขียว บางจุดมีขึ้นสนิมเนี่ยอย่างตรงนี้เห็นไหมครับ อย่างตรงนี้เนี่ยขึ้นสนิมแดงนั่นเนี่ย สนิมที่มัน วัสดุที่เขา ผสมไปในการหล่อ ขึ้นเป็นจ้ำๆจ้ำๆ นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ นี่นะ <coughs> นี่ขนาดเป็นพื้นที่ที่ถูกสัมผัสนะครับเนี่ย เป็นที่ที่ถูกสัมผัสนะยังขึ้นนะ เนี่ยยังขึ้นสนิมเนี่ยเห็นไหมครับบริเวณเนี้ย เพราะพระมันเก่านะมันได้อายุของมันนะครับ ดูดิเนื้อแบบเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะ นี่เป็นรอยแปะ เขาปั้นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็แปะ แปะแปะแปะกับหุ่นแปะกับหุ่นเขาปั้นหุ่นขึ้นมาก่อนแล้วก็ เอายันเนี่ยมาแปะแล้วก็ รอแล้วก็นี่เขาไปกดพิมพ์คือมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังประกบแล้วก็นี่ ถอดออกมาแล้วก็ ทำเป็นช่อเป็นช่อนะครับ เนี่ยนะ แต่กรรมวิธีมันเยอะนะละเอียดมาก กรรมวิธีการสร้างพระหล่อแบบโบราณ ละเอียดต้องปั้นหุ่นเทียนแล้วก็ต้องเข้านู่นเข้านี่ เข้าขี้ควายเหรอที่เขาเรียกครับ ต้องเข้านั่นแล้วก็ โอ้หลายอย่างนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะ นำมาให้ชมคร่าวๆนะครับ ว่าการสร้างพระหล่อโบราณมันยังไง แต่คร่าวๆก็เท่าที่ผมอธิบายไปนะเขาปั้นแล้วก็แปะยันเอาแปะยันแล้วก็รอให้แห้งแล้วก็มาถอดคือประกบหน้าประกบหลัง ตัวผู้กับตัวเมียนะพิมพ์มัน ไอ้ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นพิมพ์ของร่องรอยของการประกบ แต่ฝั่งนี้จะชัดเจนนะครับ นะ ผมก็ไม่รู้นะเป็นของหลวงพ่ออะไรแต่ว่าเนื้อสวย เนื้อสวยมาก นี่ บริเวณนี้ก็สนิมนะเนี่ย สนิมเกือบขึ้นนะเนี่ย สนิมแดงนะครับ นี่ นะก็ประมาณนี้ นะครับเนื้อหาขององค์พระก็จะผิวเขาก็จะไม่เรียบ มันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นนิดๆนะ เป็นคลื่นแบบเขาอันนี้ นะครับแต่พื้นตรงไหนที่ถูกสัมผัสก็จะ สึกไปแล้วก็มันจะเงาเงานะแล้วก็บวกกับผิวของเขามันยังไม่แห้งจริง แบบสมัย24กว่า23อะไรประมาณนี้มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ นี่ บริเวณนี้เป็นสนิมหมดเลยนะครับสนิมแดงหมดเลยนะบริเวณนี้ นะครับ เนื้อแก่งเนื้อสำริดเนี่ยจะแก่ง นะ ก็ประมาณนี้ครับ ลองดูนะแล้วก็ถ้าเจอตรงไหนก็ลองส่องดูถ้า มันมีผิวแดงๆแบบนี้ก็ ราคาไม่แรงก็จับต้องไว้ก่อนดีที่สุดครับผม เนี่ย คือถ้าพระทำเนี่ย มันจะขึ้นเหมือนกันหมดนะครับบริเวณนี้ก็ขึ้นเนี่ยบริเวณนี้มันก็จะขึ้นเหมือนกันหมดเลยแต่จุดอื่นมันไม่ได้ขึ้นมันขึ้นเป็นบางจุดเห็นไหมครับ มันคือธรรมชาติของพระนะครับ มันคือธรรมชาติของพระเนี่ย แล้วแต่ละที่มันขึ้นมันก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างสนิมที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันหมด แต่นี่มันจะมีหลายสี นะครับ นะ นี่ ขึ้นบริเวณนี้ นะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยถ้าเขาเป็นพระทำนี่ บริเวณที่มันขึ้นเขียวตรงนี้นะ ทุกที่มันก็จะขึ้นหมดเลยแต่เนี่ยขึ้นบริเวณนี้นิดเดียวเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันที่มันโดนความชื้นโดนอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นคราบเขียวนั่นนะครับสนิมเขียวนะแต่สนิมตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นแบบแน่นค่อยๆเกิดแต่ขึ้นแบบแน่นแบบจากข้างในจริงๆอ่ะมันไม่ได้เหมือนพวกตะกรุดหรือว่าพวกเหรียญที่เราใส่แล้วโดนเหงื่อแล้วมันขึ้นอ่ะอันนั้นมันขึ้นจากข้างนอกนะครับถ้าใครเคยเป็นนะแต่เนี้ยมันขึ้นจากข้างใน นะครับ ลองสังเกตดูนะครับของที่เขาทำแบบให้เก่ากับมันเก่าตามธรรมชาติอ่ะมันคนละอย่างกัน ใครที่เคยเอาเหรียญหรือว่าตะกรุดอะไปกรอบไปสแตนเลสแล้วกรอบแบบสแตนเลสไม่ได้กันน้ำอ่ะแล้วเอาไปห้อยครับ นานๆไปเหงื่อเข้าเนี่ยสักอาทิตย์สองอาทิตย์เหงื่อเข้าเนี้ย มันขึ้นแบบเร็วเกินไปอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้เนี่ยคือขึ้นจากข้างใน นะครับ โอเค ก็ทั้งสนิมแดงสนิมเขียวก็แล้วก็พื้นผิวของ เนื้อสำริดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ของพระหล่อโบราณ นะครับของพระหล่อโบราณ นี่เหมือนจะเป็นการแปะเข้าไปทีหลังของ หลังจากที่เขาปั้นหุ่นเทียนเสร็จนะแล้วก็เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำเก๊มันก็เลยแบบเป็นธรรมชาติของเขานะจุดนี้ เขาน่าจะปั้นแล้วอุดเข้าไป เพราะว่าน่าจะเป็นรูหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะ ก็ประมาณนี้ครับพระ โบราณ หล่อโบราณเนื้อสำริดแก่งๆแบบนี้ก็ เจอที่ไหนก็ลองไอ้นี่ดูนะครับลองจับไว้ นะครับอย่างองค์นี้ก็ต้องหาที่ต่อไปแต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอน ก็เลยนำมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชม ในส่วนของธรรมชาติของพระแท้นะครับ ในธรรมชาติของพระแท้ นะโอเคครับผมในส่วนวันนี้ก็ต้องกลับลากันไปก่อนครับกับพระปิดตายันยุ่ง นะครับ ส่วนคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็คอยกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิป ต่อๆไป นะครับ อันนี้ก็เนี่ยอันนี้จุดนี้จุดหนึ่งจุดก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นสนิมที่มันเกิดจากข้างในขององค์พระขึ้นมาโลหะเกิดจากโลหะที่ผสมเข้าไปนะครับ เนี่ยครับเป็นจ้ำๆแบบนี้นะ จุดนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ ช่องน้า ฦๅชา Channel ก็ต้องกลับลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยร่ำรวยกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ